ปรึกษาและสนทนาธรรม หัวข้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ทำสมาธิแล้วคิดไม่หยุด เรียกว่าอะไรในสมาธิ
ทีนี้เวลาเราพิจารณาไปบริกรรมภาวนาไปถ้าจิตมันคิดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ เรารู้สึกไม่พอใจบางครั้งจะให้มันหยุดคิดมันไม่ยอมหยุด นั่นคือมันได้วิตก วิตกก็คือความคิด ความคิดอันใดมีสติรู้พร้อมในขณะจิตนั้นเรียกว่า จิตได้วิตกวิจารเป็นองค์ประกอบของฌาน เป็นองค์ที่หนึ่งและองค์ที่สองของฌาน ทีนี้เมื่อมีฌานประกอบด้วยองค์หนึ่งองค์สองแล้วจิตมันซึมซาบในอารมณ์ของฌานนั้น มันก็เกิดมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่ง จิตกำหนดรู้อารมณ์จิตอยู่ตัวเชื่อมันเหนือเชื่อตัววัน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 หนึ่ง โตไปโตไปก็เพลินไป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  สนุกไปสนุกไป